สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้โบจะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูอร่อยๆที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้สุดๆเลย นั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่าบิงซูไอศกรีมแตงโมนั่นเองค่ะ หวานๆเย็นๆสดชื่นมากๆค่ะ แต่บิงซูวันนี้เราจะเปลี่ยนจากน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะค่ะมาเป็นไอศกรีมค่ะ ทานคู่กับเนื้อแตงโมหวานฉ่ำเนี่ยอร่อยสุดๆเลย รับรองว่าถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือทำเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเมนูบิงซูไอศกรีมแตงโมกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแตงโมค่ะ เลือกขนาดที่คุณผู้ชมอยากทานได้เลย แล้วก็ผ่าครึ่งไว้แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของท็อปปิ้งที่เราจะใส่เพิ่มลงไปนะคะ ก็คือจะมีเจลลี่สีแดงแบบนี้ นมข้นหวาน แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ หรือว่าใบมิ้นท์นั่นเองสำหรับตกแต่งสวยงาม และอีกหนึ่งส่วนผสมหลักที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับเมนูนี้ก็คือไอศกรีมวอลล์เทคโฮมคลาสสิกรสช็อกโกแลตชิพนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นรสชาติอื่นๆที่คุณผู้ชมชอบก็ได้นะคะ เพราะไอศกรีมของวอลมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยค่ะ และตอนนี้ส่วนผสมก็ครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราก็เอาแตงโมค่ะที่เราเลือกมาไปล้างให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้เลยค่ะ และอุปกรณ์ต่อมาก็คือตัวนี้ค่ะเป็นที่ควานเนื้อผลไม้นั่นเองค่ะ เราจะมาควานเนื้อแตงโมออก ควานให้ดูเลยปึ๊บ เราก็จะได้กลมๆออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ ต้องค่อยๆควานนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่ช้ำ ถ้าเราคว้านไปเจอเม็ดแตงโม เดี๋ยวเราค่อยเอาไม้ปลายแหลมค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่อยๆเขี่ยมันออกก่อน โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวโบจะคว้านให้หมดทั้งลูกเลย แล้วก็จะได้เป็นชามแตงโมถ้วยแตงโมลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ควานเนื้อแตงโมออกไปจนหมดแล้ว เราก็จะได้เป็นถ้วยแตงโมแบบนี้เลยค่ะ โบก็จะเอาเนื้อแตงโมใส่ลงไปก่อนเลย ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ จะได้ทานแล้วเจอเนื้อแตงโมหวานๆ ฉ่ำๆ อ่า แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ โบก็จะใส่ไอศครีมวอลล์เทคโฮมคลาสสิกรสช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ ก็จะใช้ที่ตักไอศครีมค่ะ ตักลงไป แต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครไม่มี ที่ตักไอศครีมที่เป็นสกู๊ปกลมๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ช้อนได้เลยค่ะ ปึ๊บ และสำหรับไอศครีมวอลล์เทคโฮมกล่องแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ตามร้านค้าใกล้บ้านห้างสรรพสินค้า มีให้เลือกหลายรสชาติหลายขนาดค่ะ เพราะไม่ว่ารสไหนไอศครีมวอลล์กินกับอะไรก็อร่อยแน่นอนค่ะ ก็ใส่ลงไปอีกหลายๆลูกเลย อ่าแบบนี้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวโบก็จะใส่ลงไปอีกสัก สองสาม สกู๊ปค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาแตงโมมาวางเรียงให้รอบเลย โอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าพอเรียงเต็มแบบนี้แล้วค่ะ ก็จะ ใส่ไอศครีมสกู๊ปใหญ่ๆลงไปอีก สกู๊ปหนึ่ง เป็นแบบท็อปปิ้งด้านบน อ่าใส่ลงไปเลยด้านบนลูกใหญ่ๆ นี่ แบบนี้ค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเพิ่มท็อปปิ้งเป็นตัว เยลลี่ค่ะ เยลลี่รูปหัวใจน่ารักน่ารัก เด็กๆน่าจะชอบค่ะ มีทั้งผลไม้ มีทั้งไอศครีม แล้วก็มีทั้งเยลลี่ด้วย อุ๊ยหล่น ใส่ไปตามช่องว่างก็ได้ค่ะ เอาแบบว่า ตามชอบเลย อ่า แบบนี้แล้วก็ขอตกแต่งด้วย ใบสะระแหน่ค่ะ หรือว่าใบมิ้นท์อีกนิดนึงด้านบน สวยๆ เรียบร้อย ยังไงบ้างคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมเมนูนี้ แล้วเวลาเสิร์ฟค่ะ โบก็จะเสิร์ฟคู่กับนมข้นหวานแบบนี้ค่ะ เวลาคุณที่คุณผู้ชมทานนะคะ ก็ราดนมข้นหวานลงไปด้านบนเลยค่ะ แล้วก็ทานรับรองว่าหวานอร่อยชื่นใจสุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้ บิงซูไอศครีมแตงโมน่าทานแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แถมส่วนผสมต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมก็ยังหาง่ายหาได้ทั่วไปเลย และถ้าเกิดว่าใครอยากลองเอาไอศครีมวอลไปจับคู่กับส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็สามารถทำได้เลยเพราะว่าไอศครีมวอลเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยค่ะ และถ้าใครอยากได้ไอเดียเมนูใหม่ๆที่ทำจากไอศครีมวอลก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของ Wall Thailand ค่ะ ในนั้นก็จะมีไอเดียเก๋ๆค่ะ เมนูต่างๆมากมายให้คุณผู้ชมได้ลองดู และแถมยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอีกด้วยนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้โบจะต้องขอตัวไปทานบิงซูไอศครีมแตงโมถ้วยนี้ก่อนค่ะ เพื่อนๆรอกันอยู่ละ สวัสดีค่ะ